สวัสดีครับ มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วิดีโอนี้ จะมาซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ ยี่ห้อYAESU รุ่น FTM-400D เครื่องตัวนี้อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ ใช้อยู่แล้วก็เครื่องดับไปเฉยๆนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด แล้วก็ เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ ต่อไฟเข้าฟิวส์ก็ขาดอีกนะครับ ก็เบื้องต้นผมก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเกิดจาก ชุด จ่ายไฟ ช็อตนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้น ก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นขอเช็ค เรื่องของ ทางด้านไฟเข้าก่อนนะครับว่า ทางด้านไฟเข้าเนี่ย มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ เช็คโดยการวัด ความต้านทานหรือวัดว่า ทางด้านไฟเข้ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ตั้งเป็นเล้ง โอห์ม แล้วก็เอาแบบมีเสียงนะครับ ตอนนี้จะได้ยินว่าเสียง มันดัง ตีตลอดนี่ก็คือ ลักษณะของอาการช็อต เกิดขึ้นภายในเครื่องนะครับ ทีนี้ตอนต่อไปเราก็จะมา แกะเปิดฝาเครื่องเพื่อจะเช็คดู อะไรด้านในนะครับว่า ด้านในเนี่ย มีอะไร ตัวไหนช็อตบ้างหรือเปล่านะครับ มันก็น่าจะเกิดได้อยู่2อย่าง2ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของ ก็น่าจะเกิดได้อยู่2ส่วนนะครับ ก็คือด้านของ ชุดรับไฟ นะฮะ ปกติเขาก็จะมีเป็นซีเนอร์ไดโอด เอาไว้ ป้องกันไฟเกินหรือป้องกันการกลับขั้วกรณี การ ถอดไปใช้กับ power supply หรือว่าใช้รถยนต์มีการย้ายเข้าย้ายออกบางครั้ง เผลอทำ ขั้วไฟ สลับหรือว่า power supply เกิดไฟเกินขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ ไดโอดมันช็อตไปแล้วก็ ฟิวส์ก็จะขาดก็จะเลือกช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย ในระยะยาวนะครับ หรือวงจรจ่ายไฟอื่นๆ หรือแม้กระทั่งตัว PA ช็อตเอง ก็เกิดขึ้นได้นะครับว่า ถ้าตัว PA ช็อตเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ มันก็จะกินกระแสนะครับ ก็จะเกิด จะทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกัน ตัวนี้ผมยังไม่ได้หา circuit diagram มาเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า circuit diagram วงจรเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ไล่ด้วยสายตาไปก่อน ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดู นะครับ เท่าที่ผมดูก็คือ ไฟเข้ามานะครับ จะผ่าน L ตัวหนึ่ง แล้วก็มาหาไดโอด ไดโอดตัวนี้น่าจะเป็น ไดโอดที่ทำหน้าที่ในการเป็น zener หรือเป็น ไดโอดเอาไว้ การกลับขั้วนะครับ ตรงนี้วัดแล้วมันช็อตนะครับ เทียบ ground มันช็อต เดี๋ยวผมจะเอาง่ายๆนะครับ ตัดไดโอดเลย ให้มันจากกัน เพราะยังไงแล้วก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับ แล้ววัดใหม่ ดูว่ามันยังช็อตอยู่ไหม ตอนนี้ไม่ช็อตแล้วนะครับ ก็ สันนิษฐานได้เลยว่าไดโอดช็อต นี่คือ ground นะครับ นี่คือตัวไดโอด ช็อตนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการ สันนิษฐานหาจุดเสีย ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็คือ เปิดออกมาเพื่อที่จะตรวจเช็คว่ามีตัวไหนเสียนะครับ อาการ เครื่อง ไฟเข้าไปแล้วเครื่องช็อตฟิวขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้เท่ากับว่า เอาง่ายๆยังไม่ต้องต่ออุปกรณ์อื่น เอาเฉพาะ ต่อไฟเลี้ยงเข้าไปก่อน ถ้าไฟต่อไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปั๊บเข้าไป กระแสไม่กินเท่ากับว่าตอนนี้ไม่มีการโหลดกระแสก็คือไดโอดไม่ช็อต คือตัดการช็อตออกไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาทดลองเรื่องของ การ เปิดเครื่องดูว่าเครื่องเปิดติดไหม ตอนนี้ต่อสาย control นะครับจากระหว่างตัว display control ด้านหน้ากับตัว เมนบอร์ดเข้าด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองเปิดเครื่องนะครับ ต่อไฟเข้าไปเรียบร้อยเปิดเครื่องครับ ตอนนี้เครื่องติดเรียบร้อยนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับเครื่องตัวนี้เพราะว่า ไม่มีใช้นะครับก็ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเดี๋ยวทดลองฝึก ทดลองนิดนึงนะครับเขา standby ไว้ช่องอะไรเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นไมค์มีลำโพงในตัวมั้งครับ นี่เสียบไหนอ่ะ ไมค์ตัวนี้ นี่สาย Data นี่สายไมค์อ๋อ
ปล่อยมือ
สายไมค์ เนื่องจากไอตัวล็อกนี้เขาหักนะครับมันเลยหลุดง่าย
ไม่ต้องบอก แก
สาย Data มันน่าจะใช้นี้ได้หรือเปล่า
ถ้านั่งไม่ได้อะเปลี่ยนกันเนอะมันจะไม่ไปวาง
ด้านนี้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 ไม่มีให้เสียบอันนี้เป็นอะไร
ไม่ว่างหรอก
External speaker external GPS อ๋อ external GPS โอเคเครื่องตัวนี้มี GPS ด้วย สาย Data อันนี้ โอเค ทดลอง ต่อไฟเข้าไปใหม่ เปิดเครื่อง หน้าจอโชว์ ใช้ไม่เป็น เดี๋ยวทดลอง
เนาะ ตอนแรก
144900
บอกเอาเข้ามามันมาตามเข้ามา
โอเค ลำโพงนอก ทดสอบ1 2 3 4
มันไปปรับ
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 1 2 3 4ทดสอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บอกมันชิดไปป่ะ บอกมันชิด
สรุปนะครับ เอาตามอาการที่เสียลูกค้าแจ้งเนี่ยครับก็คือเครื่องช็อต
หลัง
มา ฟิวขาดนะครับ อย่างอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็น่าจะมีเรื่องของ อะไรนะเรื่องอาการเดียว แต่ว่า ในขั้นตอนต่อไปก็จะมาเช็คภาครับภาคส่งอีกทีนึงนะครับ ว่ามันมีปัญหาด้วยหรือเปล่า
ต้องตั้งตรง
เดี๋ยวผมขอทดลองเช็คกำลังส่งนิดนึงว่ายังส่งออกไหม
เอวเราย้ายตัวไว้ข้างหน้า ให้เขาดันเอวไว้แล้วหลังมันจะตั้งตรง แม่ไม่ได้ให้หลังพิงไปให้หลังตั้งตรง มันมีแมวหลุด บอกเอาปรับใหม่บอกนะ เพราะนั้นไอ้ที่บอกนั่งไม่รู้นะปรับสไลด์เลย
โอเควัตต์ออกปกตินะครับ วัตต์อยู่ได้ที่ 55 วัตต์ประมาณนั้น ทดสอบภาครับโดยใช้ Signal
เพราะว่า ไม่ใช่ให้ถอยไปข้างหลังนิดนึงนิดนึงลอง
จะทดสอบภาครับโดยการใช้ Signal Generator ป้อนความถี่เข้ามานะครับแล้วก็ดูว่าภาครับปกติดีไหม
แล้วนี่ มันได้แค่1 2
เอา 144900 แล้วกัน
เอาจริงจริง คือถ้า
CC
อย่าไปแอน
144.900
ไม่ใช่
โอเค
อย่างเนี้ยเขาจะทำให้หลังเราไม่มี อย่างนี้ก็ยังดีอ่ะ ดีกว่าที่มึงอยู่เนี้ย มันก็ยังดีกว่า คือมันรู้
ครับก็เป็นอันว่า ภาครับภาคส่งยังคงทำงานได้เป็นปกติดีอยู่นะครับ อาการที่เสียก็คืออาการเดียว เครื่องช็อตเกิดจาก ไดโอดช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการแกะ เอาเมนบอร์ดนี้ออกมาแล้วก็เพื่อที่จะถอด เปลี่ยนไดโอดนะครับอันนี้ก็คือ ตั้งแต่เริ่มต้นมาก็เรื่องของการ ตรวจเช็คเรื่องว่าเครื่องช็อตไหมข้อที่1ข้อที่2แกะเครื่องออกมาเพื่อที่จะเช็ค อะไหล่ว่าตัวไหนช็อตนะครับ อันดับที่3ก็คือ ต้องถอดเครื่องถอดน็อตนะครับ ยกเมนบอร์ดออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนอะไหล่1ตัวนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเช็คแล้วภาครับภาคส่งยังทำงานได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตามลำดับขั้นตอนที่ทำการตรวจเช็คและตรวจซ่อม ตรวจเช็ค คือ ก็อยากจะฝากไว้หลายๆวิธีคลิปนะครับว่าแต่ละครั้งที่มีการซ่อมเนี่ย เราจุดที่เสีย อย่าไปฟันธงนะว่ามันจะเป็นอะไรชิ้นเดียวกันตัวเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน เพราะว่าโอกาสที่มันจะเป็นเนี่ยมันเป็นได้หลายส่วนนะครับแม้กระทั่งตัว PA เองมันช็อตเนี่ยก็เกิดอาการแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือใส่ ต่อไฟเข้าไปแล้วฟิวขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะ ลงมือซ่อมจริงๆมันจะต้องมีการตรวจวัดนะครับว่าตรงไหนช็อตตรงไหน เสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่ว่า หยิบขึ้นมาแล้วหยิบอะไรเปลี่ยนมันก็ ไม่ใช่ตัวเดียวกันซะ เสมอไปนะครับฝากเป็นข้อคิดให้ท่านได้ คือพยายามมันต้องคือซ่อมเครื่องนะฮะมันต้องลงมือทำต้องลงมือตรวจเช็คนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีโชคดีทุกท่านครับ